KTC พากิน ดินเนอร์คอร์สอาหารญี่ปุ่นพรีเมียม ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา บนเรือสำราญสุด luxu Okura Cruise โดยโรงแรม The Okura Prestige Bangkok บัตรเครดิต KTC ลด 35%ไม่ต้องใช้คะแนนสำหรับ Symphony of River Dinner Round มี Welcome Lounge ให้นั่งรอก่อนลงเรือบรรยากาศดี feel ญี่ปุ่นมาก รอบดินเนอร์เปิดบริการทุกวันลงเรือที่ท่าเรือเอเชียทีคตอน1ทุ่มเรือออก1ทุ่ม15 ใช้เวลา 3 ชั่วโมง ที่นั่งดินเนอร์อยู่ชั้นล่างแบ่งเป็น 2 โซนขึ้นอยู่กับคอร์สอาหารที่เลือกคอร์สเทปันยากินั่งเคาน์เตอร์ดูเชฟทำอาหารไปดูวิวไป คอร์ส Seasonal Kaiseki เป็นที่นั่งแบบนี้ กินไปดูวิวไปอย่างฟิน วันนี้ KTC พากิน Seasonal Kaiseki คอร์สอาหารญี่ปุ่นพรีเมียม เริ่มด้วยมะเขือเทศดาชิ ถั่วและญี่ปุ่น top ด้วยอิคุระและปลาชิราสุ คอร์สต่อไปเสิร์ฟมา 3 เมนู เต้าหู้งาซอสถั่วเหลือง top ด้วยอูนิ ปลาไหลหมึกหิ่งห้อยและกุ้งราดซอสเมนไทโกะ ซาบะดองรมควันกับเห็ดชิเมจิราดซอสบ๊วย ซาชิมิรวมจากตลาดปลาโทโยสุจัดมาแบบสวยมาก ไข่ตุ๋น lobster bisque top ด้วยขาปูหิมะ เนื้อวากิวญี่ปุ่น A4 จากอิวาเตะย่างมาแบบนุ่มจูซี่ ซูชิ4คำที่ใช้วัตถุดิบตามฤดูกาลจากตลาดปลาโทโยสุ เสิร์ฟกับซุปใสปลาอามาไดเห็ดเข็มทอง ปิดท้ายด้วยขนมหวานเลือกได้คนละ1เมนู สาเกฮันนี่เจลลี่กับผลไม้สด หรือโดรายากิไส้ถั่วแดงราดซอสมัทฉะ ดินเนอร์เสร็จแล้วก็ขึ้นไปนั่งชิลชมวิวต่อที่ชั้นบนจะเป็นที่นั่งแบบ open air บรรยากาศดีมาก บัตรเครดิต KTC ลด 35%ไม่ต้องใช้คะแนน Seasonal Kaiseki Set ลดเหลือ 3,692 บาท เทปันยากิเซ็ตลดเหลือ 3,933 บาท วันนี้ถึง 30 กันยายน 68 ที่ Okura Cruise